สวัสดีค่ะทุกคน เอ๋แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการทำเมนูลดน้ำหนักแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เอได้ปลาดุกมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอจะเล่าให้ฟังว่าปลาดุกเนี่ยหายากมากๆในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เนื่องจากว่า องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ไม่อนุญาตให้นำเข้าปลาดุก โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ดังนั้นจะต้องขออนุญาตก่อน จึงเป็นเรื่องที่ยากมากในการนำเข้าค่ะ ดังนั้นราคาปลาดุกในประเทศสหรัฐอเมริกาจึงมีราคาแพงมากๆค่ะเพื่อนๆ อย่างปลาดุก 4 ตัวนี้นะคะ เอจ่ายเงินไปประมาณ น่าจะเกือบ 1,300 บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำปลาดุกย่างกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เอก็จะนำปลาดุกเนี่ยนะคะมาล้างเมือก ซึ่งเคลือบตัวปลาดุกเนี่ยนะคะออกให้สะอาดก่อนค่ะ ซึ่งล้างไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าปลาดุกที่เขาทำส่งออกเนี่ยเขาทำความสะอาดมาก่อนที่จะบรรจุหีบห่อแล้วค่ะ แต่ถ้าปลาดุกที่เพื่อนๆซื้อมาจากตลาดนะคะ เอ๋แนะนำให้เพื่อนๆใช้เกลือในการล้างนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเมือกเยอะค่ะ มันจะทำให้ตัวปลาดุกเนี่ยลื่นๆนะคะ ในระหว่างที่เอกำลังล้างปลาดุกอยู่นะคะ เอกก็จะมาเล่าให้ฟังว่าปลาดุกเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ ปลาดุกมีปริมาณและไขมันต่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆ ธาตุปรอทก็ต่ำค่ะ มีวิตามิน B12 โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 ซึ่งเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะคะ สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด มีโปรตีนที่ย่อยได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทานปลาดุกแล้วมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาบั้งตัวปลาดุกค่ะ เอกก็จะทำปลาดุกนะคะมาบั้งเป็น เขาเรียกอะไรอะทำเป็นริ้วๆอะนะ ตรงข้างตัวปลาดุกนะคะ ให้มันดูสวยงาม ถามว่าไม่บั้งได้ไหม ได้ค่ะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ หลังจากที่เราบั้งตัวปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำปลาดุกนะคะไปหมัก กับเครื่องเทศนะคะ ซึ่ง เอกก็จะใช้กระเทียม รากผักชี ซึ่งเอกไม่มีรากผักชีนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาหารากผักชีได้ยากมาก เล่าไป ใช้กระเทียม รากผักชี พริกไทยนะคะ โขลกให้ละเอียดอย่างที่เราเรียกว่าสามเกลอนั่นแหละ แล้วเราก็ ใช้ซีอิ๊วขาวนะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ หมักกับปลาดุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ ในการหมักด้วย เพราะว่าเอจะเอาไปย่างปลาดุกในเครื่อง Air Fryer นะคะ ดังนั้นการที่เราใส่น้ำมันพืชลงไปในการหมักเนี่ย มันก็จะช่วยให้ปลาดุกของเราเนี่ยไม่ติดกับตัวเครื่องของ Air Fryer นะคะ มันก็จะทำให้แบบตัวปลาดุกของเราอะสวย พอหมักนะคะ เอก็จะทิ้งไว้ 30 นาทีนะ อย่างเป็นอย่างต่ำ หรือเพื่อนๆจะทิ้งไว้ค้างคืนเลยก็ได้นะคะ แล้วพอเราไปย่างเนี่ย เราก็เอาเข้าเครื่อง Air Fryer ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครๆนะคะ ไม่มีเครื่อง Air Fryer เพื่อนๆจะปิ้งในกระทะเทฟลอน หรือจะปิ้งในเตาอบก็ได้นะคะ หรือจะปิ้งในเตาถ่าน เตาต่างๆที่เพื่อนๆมีได้เลยค่ะ ตามสะดวกเลย การใส่น้ำมันพืชลงไปในการหมักนะคะ จะช่วยให้ตัวปลาดุกของเราไม่ติดกับไอตัวที่เราใช้ปิ้งค่ะ ในการปิ้งนะคะ อย่างที่เอบอก เอใช้เครื่อง Air Fryer นะ เครื่อง Air Fryer เนี่ย เอใช้แบบคุ้มค่ามากๆเลยตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้อ Cuisinart Yeah Cuisinart นะคะ ลงทุนครั้งเดียวใช้หลายประโยชน์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทำขนม ทำอาหาร แม้กระทั่งปิ้งพวกพริกกระเทียมอะไรจะทำอาหารทำน้ำพริกนะคะ เอใช้เครื่องนี้หมดเลยตอนนี้แทบจะไม่ได้ใช้กระทะเลยแหละ ก็ในการปิ้งปลาดุกกลับมาที่ปิ้งปลาดุกอีกครั้ง ในการปิ้งปลาดุกวันนี้นะคะ เอใช้ความร้อน 350 องศาฟาเรนไฮต์ รอบแรกนะคะ เอจะปิ้งไปที่ 20 นาทีนะคะ แล้วเอก็จะพลิกปลาดุก แล้วก็ปิ้งอีกข้างหนึ่ง10 นาที ปลาดุกของเราก็จะสวยเหลืองน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ปลาดุกย่างของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เอจะทานปลาดุกย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ผักสดนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนๆนะเอได้อธิบายไปแล้วว่าการรับประทานผักนะคะ จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์นะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดียิ่งขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมทุกๆครั้งค่ะ เราจากกันด้วยคำคมในการลดน้ำหนักดีๆค่ะ A journey of a thousand miles begins with a single step.
การเดินทาง 1,000 ไมล์เริ่มต้นจากก้าวแรก มันเป็นการพูดไปในๆว่ากว่าที่เราจะทำเรื่องใดๆสำเร็จได้ต้องเริ่มลงมือทำเป็นครั้งแรกก่อน จนนานๆไปก็จะถึงจุดหมายปลายทางนั่นเองค่ะ ดังนั้นลงมือทำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ